พี่น้องก่อนในรอบนี้กันละกันนะคะเด้อ ขอเสียงทีมงานนักมวยดังๆ เร็ว ฟังลำเพลินแล้วมันสวรรค์หัวใจ ละพอแต่มาถึงกำนาทีข้ามแม่น้ำใหญ่ นางเสียเผือกลง นางเสียหงเยือกเครื่องไว้ลงลอยเล่นแม่นาที ละเอิญใส่พี่กะเทยกำคุณ เอิญใส่พี่กะเทยกำพี่มาลอยลงไปนำกันนะ เล่นพนันนกกินหัว เล่นมากู้นกกินหางมาไล่กัน อยู่ใน น้ำ โอ้ยเด้อชายมาเห็นอายใช้งามบันเพิ่นมาเห็นอายใช้งามบันเพิ่นโตกระเทยเจ้าพ่ออย่าพอบอกอย่าพันบ้านอยู่กำเขตทินแดนใดมีเขาจองหัวใจไปน้องคุณพี่มาเมื่อนี้มีคนคุ้มหรือบ่มาเมื่อนี้มีคนคุ้มหรือบ่คันบ่มีแล้วก็อย่าขอบอกอย่าพันมาตัวฉันนี้ยังเป็นโสดได้โปรดพิจารณาเดี๋ยวลำหาเลี้ยงชีวาเดี๋ยวลำหาเลี้ยงชีวาจากบ้านมังมาด้วยใจอาวรณ์เพราะจนเราต้องทนทุกข์ยากลำบากอดหลับอดนอนจากบ้านมันนกไก่คอนจากบ้านมันนกไก่คอนไปสีสะออนรับไปเป็นแฟนไปสีสะออนรับไปเป็นแฟน โอ๊ยสาแม่สายตามาใส่โอ๊ยสาแม่สายตามาใส่ไปแลกใจพี่น้องยามเบาลงตอนเป็นผู้ย้อนจักน้อยนั้นที่มีวิธีทางใจอย่าไหลนั่งลงทางคนไกลบ้านไกลเมืองตั้งต่อคนไกลบ้านไกลเมืองตั้งต่อผู้ลำลอใจอายมาไว้เห็นแล้วเห็นแล้วอย่าให้หลงรัก หลงรักตั้งแต่แรกเจอหากว่าขอจองเพียงเธอพี่ไปแล้วเด้อแต่เธอมานำเอาบ่เอาบ่ละอายเอาได้ละบ่สาวมาลำเสียดายอายบอกว่านำเสียดายอายบอกว่านำอกสาวหมอลำมันต้อยต่ำเหลือเกินมันพอกระเทินนอสาวหมอลำมันพอกระเทินนอสาวหมอลำ ตีของนางลอยลงคนเดียวเลี้ยวหาคนลอยนำบ่ทันพันพ่อมีไผ่น้อหัวใจว่างอยู่มีไผ่น้อหัวใจว่างอยู่บ่มีคู่คือน้องมาลอยลองคู่กันอยู่นำนั้นอายเทียดแล้วได้อยู่นำนั้นอายเทียดแล้วได้แล้วแต่ใจของชายบ่ว่าเลยทางน้องบ่ว่าเลยทางน้องทางน้องพูดทางน้อง ไปกันต่อในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะ ฟอนน้ำตาน้ำกันในรอบนี้เด้อจ้าเด้อ สะสมสายตาจนแขนขาลาลอยหอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละเนาะผู้ไผนั่งท่าน้องขึ้นหันมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี่นอรออายบ่เห็นกระสากกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีบอดหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ทานไฟลนสาวนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คนเคยให้ แรงใจ เอาฟอนพี่น้องฟอน ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 เอาสะบัดจะยังผ่านวันคิงไอ้บ่สนใจต้องมาวาสนาเฮาน้องน้องสาวนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงกับพ่อสามีหน้ากับพ่อสามีก็เลยหลงหักนะ แต่บ่ไปยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยคอยห้ามหอนบ่คือตัวละอากอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดออนตอนอตอนอตอนออนตอนนำเขา ยังไงจ้า เจ้าลำขึ้นเมื่อบานแต่ยังมีงานข้างหน้ารออยู่ที่สู่แห้งไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลผู้หมอลำบ่ได้บ่สู้น้องคนละน้องคอยหาอยู่ได้คืนมาอยู่แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายที่บอกบังไลเด้อลาลืมอายฝากว่าพาหัวเป็ดสีสะเกตมาน้องมาห่างไหลลางแม่ทางชายตายเป็นพี่น้องกันนิทาตายเป็นหมาน้องกันสิคนเสียเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มนอายฟังน้องแม่นอ้อลำกะใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคงเออ คืนหอดน้องแน่เด้ออายเด้อ มา มันตรงมันตมมันเจ็บระบมละทมเลยไทยมันอ่อนละถอยไปทางใจมาพูดสะฮอดที่เขาเรื่องหอ รถไฟในงานมันดังเสถานสันหลังห้างเงินเมื่อไอสะโทกอกสะเทือนเป็นอีเส้นเขาแท้ๆละเนาะ เขาคงสีคันเขาคงสีย่องตึกกองออยและแต่สีเฮ็ดกันโลดพอบ่อยากคือภาพบาดใจ ไอ้สุขอีสานมันเอาคนแอลสาเดือสมัยเด็กขึ้นสวรรค์สันใดเอินอายน่ะเด้อยามเธอมีเอินฮอดอายน่ะเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลง เอินอายน่ะเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าเบายังหน้าตากะลอวันหลังเขาวางใจน้องมันแค่บางบางแม่ซื้อเขาคอยมันก็เลยแกง เงินไอโบนาหน้าตาโบพานมาหลังโบใหญ่โบมีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ่าวภูเขามาแต่ง เมื่อแรกนี่ลาเขาสิเปิดฉากทำการแสดงอีตับเจ้าจะสอดแจ้งเห็นแล้วจะแม่นแสลงใจ แซ่บอีมีแห้งแซ่บแต่มีเฮียเร็วไปได้เด็กขึ้นสวรรค์สันใดเอินอายในเด้อยามเธอมีแห้งขึ้นฮอดอายในเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลง เอินอายนะเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเตรียมตัวนะจ๊ะมา ไป ไป ไปไปไป สุดยอดอีหลี ปาติโท พร้อมกันนะจ๊ะสาวๆจ้า ขึ้นฮอดอายนะเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลงเอิ้นอายนะเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงจะเบาไงหน้าตากะโลวันหลังเขาวางใจน้องมันแค่บางบางแม่เสียงของควยมันกันเลยแกว่ง เกินไอโบนาหน้าตาบ่ผ่านมาหลังโบใหญ่โบมีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าภูเขามาแต่ง เมื่อแรงนี่ลาก็สิเปิดฉากทำการแสดงอีตับเจ้าจนซอแจ้งแล้วจะแม่แสลงใจ แซ่บอีมีแห้งแซ่บแต่มีเฮียเร็วไม่ได้ได้ขึ้นสวรรค์สันใดอื่นอายในเด้อยามเธอมีแห้งอื่นฮอดอายในเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลงเอิ้นอายในเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมี แหงเอิ้นสื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง ยายแหลมจ๋ายายแหลมจ๋า เฮ้เฮ้ มีเอวใส่เอวนะจ๊ะที่รักจ๋า ขอบคุณค่ะ เยแลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จากพอดี พอทุนตกแต่งอกเคียงกายชันแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรีเยแลมโซพีก็ออกมาที่แท่นเรา ชีวิตยายแหลมนานาต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอทุกคืนก็ต้องมายืนร่าเริงรายรำพังเพลงให้ได้จังหวะดีๆ มาอยากย้ายสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่คือละเกกตา โอ้ ฮะโอ ฮะโอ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  ละนา ขอบคุณมาลัยด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ เจ้าพี่เจ้า เสื้อขาวสู้เขานะจ๊ะ เฮ้เฮ้ บัดนี้ยายลำแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารัง มีลูกคอยนั่งพัดเวเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันเอวเอวสาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง เอวหวานหวานผู้สาวผู้บ่าวจ้า เฮ้เฮ้ ขอบคุณค่ะ มีความสุขในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ หมูเด้งหมูเด้ง เฮ้ บัดนี้ยายลำแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารั มีลูกไว้นั่งพัดที่เอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้กายโทตั้งแต่เราโตอย่าหาดูกันไม่ได้ มันจะแปลงกันแววแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาบ้านโพ ขอบคุณค่ะ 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 เสียงมะม่วนสวดสวดจ้า
ขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ
บายบายหมูเด้งจ๋า
เอาหมูเด้งจะมา
มาแต่หมูเด้งหมูสามสันมาม่านำดอกบังส่ง
มันมา
หมูสามชั้นมันมาอยู่พี่แล้ว
มันมาน้ำตะเมียพัทยา
โอ้
มันอยู่แอวพยุทธเบิด
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อและกับพี่เสที่สุดสวัสดีแม่หน่อยด้วยนะคะ
จ้า
แม่หน่อยทั้งไหนอีก
ไหนล่ะครับแม่ลอย
แม่ลานี่ละนั่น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 
ว้าย แม่ศิลปินคือสิไปอยู่ทางนอกวันนี้
โอ้สวัสดีครับ โอ้มาทำกันซูเมอร์อยู่กับสิได้บัดดีกันติแท้ว
มันคนละบรรยากาศ
โอตี
อีลาขอฝากผลงานเพลงในเด้อค่ะเด้อฝากผลงานเพลงพรุ่งนี้นะคะผลงานเพลง พ่อโจเด้อจ้าเด้อสายเลือดนักสู้
มืออื่น
ค่ะ
9 โมงเช้าค่ะ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อแล้วก็เพลงอีลาค่ะก่อนล่ำเนาะค่ะเนาะเป็นก่อนล่ำก่อนล่ำแรกเลยเด้อพ่อล่ำเพิ่น
เป็นจังหวะลำเพลิน
แม่นค่ะ
ซื้อมาอย่างละลูกเพลงอีหล่า
สาวสำน้อยค่อยฮักค่ะ
ถามสำหรับก้อยฮัก
มันมาจากไหน
แต่งขึ้นมา
เอาจากน้อยหน่อยหน่อย
เอาหน่อยหนึ่งบ่จ้า
เอาหน่อยหน่อย
เอานิดนึงเนาะจ้าเนาะ
นิดนึงนิดนึงอย่าเอาหลายดิมันสิบอลลุน
ยังอ่อนความหักละลายไปสาวขึ้นไม่ใจบ่ทันมีห้อยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยจะปอดอ้อยส้อยเสมออ้อยกลางกอใจปอดอ้อยส้อยเสมออ้อยกลางกอย่านพ่อย่านแม่เพิ่นด่าหัวใจอีลายังบอกยังแวงสองแก้มก็ยังเป่งเป่งแสงหัวใจแดงแดงสีบักว่าชมพูหัวใจยังแดงสีบักว่าชมพ
เอาละเอาละเอาละ เอาละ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 
ู
เอาละมันเปลี่ยน ไว้แต่เพิ่นฟังอีหลีแน่นทอ
ขอบคุณหลายๆค่ะไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ แม่บุษบาจ๋า ขอเสียงบุษบาหน่อยเร็ว สาธุ ด้านขวามีบ่น้อ ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้าเด้อ โอ้โห บุษบา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบไแรงลมแรงลม ลีดอกสีแดงน่าชวนชมชม ลอมาแลงมาดม ทั่วทั้ง ป่า สองมือยกขึ้นไว้นะจ๊ะ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ลีดอกสีแดงน่าชวนชม รอแมลงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาตาคมไว้ผมยาวเติบโตเต็มสาวเมาไม่ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยสมสวยเกินใคร นั่งไว้ไหมจ๊ะ ให้เขาเด่นให้เขาดมเสร็จแล้วก็สมหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมความขชื่นความขชมและอย่าไปหลงงมงายที่เขาเลี้ยงมารักแต่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบสานแรงลม มีดอกสีแดงน่าชื่นชม รอแมลงมาดมทั่วทั้งป่า เฮ้ สวัสดีค่ะ เตรียมตัวพร้อมกันนะจ๊ะ ให้เขาเด่นให้เขาดมเสร็จแล้วก็สมห ใครพอได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวไหมว่าเขาชื่นว่าเขาชมแต่อย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่าอะไรแต่คารมคมคายเขานั้นฟังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณความรักจากพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน
ขอบคุณหลายๆค่ะ แม่ก็รงคงคายเพราะนั้นวางอย่าง ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแดงลมปลีดอกสีแดงน่าชื่นชมลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า เฮ้เฮ้ ทั่วทั้งป่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ช่องคอนโซลต้องไปกันแล้วกันนะคะเด้อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอนำเสนอนางเอกจากคณะศิลปกรรมศาสตร์
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ